อันนี้คือลาวเจริญมากนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มเติบโต อันนี้เป็นน่าจะเป็นพลาซ่าโรงแรม อ่าเป็นของ อ่าน่าจะเป็นของจีนมาเปิดนะครับ มีแต่ภาษาจีนหมดเลย ก็ คือตอนนี้เขากำลังสร้างกันเยอะนะครับ ลาวก็เป็นประเทศที่น่าลงทุนมาก ซึ่งออกจากนี้ไปนิดเดียวนะครับ ก็จะเป็นตลาดเช้าเลย เนี่ย ตลาดเช้าอยู่ตรงแยกไฟแดงนี่ มันเป็น New อะไรวะเนี่ย New Frontier International Business Capital Center เป็นศูนย์ธุรกิจนะครับ ก็ดูจากภาพแล้วเนี่ย ให้ดูจากภาพแล้ว น่าจะทำเป็นศูนย์ครบวงจรนะครับ มีโรงแรม มีร้านอาหาร มีโรงแรม มีร้านอาหาร มีเหมือนเป็นห้างสรรพสินค้า แล้วก็มีคอนโดคอนโดให้เช่าหรือขาย มีหลายอย่างนะครับ ลาวก็เจริญเติบโตเนี่ยไปเข้าไป เพราะนั้นถ้าอยากลงทุนที่ลาวก็นะครับ ถ้ายังไม่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงฮะ ให้มาปรึกษาผมนะครับ เพราะว่าผมช่วงนี้ก็ลาวอินไซต์เลยครับ เจาะลึกทุกที่